ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย พ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี่โพใหญ่มื้อนี้ครับสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องรอคอยนะครับ ลูกค้าทั้งหลายที่รอคอย นี่ครับพ่อใหญ่อ้วนมาแล้วเนี่ยครับงามบ่ครับ ตุ้มนกคุ้ม อันนี้คือส่วนที่แล้วแล้วเด้ครับนี่เห็นบ่งาม นี่ครับ งามสวยสวยงาม นะครับ นี่วิธีเปิดแบบใหม่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่ครับกด นี่ครับเห็นบ่เนี่ยมันสิเปิดออกสิง่ายๆเด้อ
เปิดออกแล้วหูดซ้ำ
บ่ต้องสงสัย บ่เป็นหยังครับ อันนี้เที่ยงที่นี่คือที่เตรียมไว้ครับนี่กำลังสีเฮ็ดนะครับ อีกหลายครับบ่ต้องห่วงครับบัดนี้
อืม
อีกหลายเจ้านี่เขาเจ้าเป็นต้นตำรับนะครับ ต้นตำรับของนกขุม
บ่ต้องย้านบ่ต้องย้านว่าสิบ่ได้
บ่ต้องย่านบ่ได้ครับบัดนี้
บ่ต้องย้านว่าสิบ่ได้
อันนี้คือที่ขึ้นไว้ครับนี่ที่ขึ้นไว้นี่ครับ โอ้ยหลายงามคุณเห็นบ่คนมันคุณคน นี่ครับผู้เฮ็ด
ผู้สร้างไง
มันทางไง
สร้างใหญ่ครับสร้างใหญ่
สร้างไง
นี่ สร้างใหญ่ครับ อันนี้ก็สร้างใหญ่คือกัน
เออนี่สร้าง
เออ
อันนี้ประธานครับประธานนี่
โอ้ เออ
เออประธาน
ประธานนี่
เออประธานไง
ประธาน
อีพอหยังบ่บอกซื้อดอก เดี๋ยวสิให้จัก
เออ เออ
<laughs> เดี๋ยวสิให้จักว่าซื้อว่าจังได
เออ
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าอ๋อเพิ่นสิว่านี่เห็นแตหน้าก็ฮู้ล่ะสารวัตรเราเบิ่งประจำไปนำกันกับสารวัตร
แม่นแม่นแม่น
เออ
นะครับ นี่ครับ ตุ่มเบิ่งแตะตุ่มเนาะมันงามเหลือหายนี่ไหม
งามงาม
อันนี้ก็สิส่งลูกค้าที่ข้างๆอยู่ล่ะครับ
ตุ่มนกคุม
มื้ออื่นนี่สิส่งให้หมดทุกคนล่ะนี่ก็สิเร่งๆๆแล้วสิแล้วภายในอีก 3-4 มื้อนี่ล่ะมั้ง
อืม
แม่นบ่ครับ
แม่น
แม่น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 
พ่อใหญ่สม เอาให้แล้วเด้อ นี่ครับ เอาให้แล้ว พูดละโอ้ยงามให้ เอาจักหน่อยเนี่ยเอาเว้าหยังจักหน่อยเนี่ย
บ่ยังอีกก่อนนะ
จักแล้ว
ก็ขอบคุณลูกค้าที่มาสั่งไปซั่นล่ะ
เออ
เออ
ผู้ที่สนับสนุนเลยติ
เออ
เออ
ผู้ที่มาซื้อ
พะเนียดพะเนียดนมก็มีเด้อค่ะ
พะเนียดก็มีอีหยังก็มีหมดล่ะอยู่เนี่ย
พะเนียดแล้วก็มีครับเราเป็นสร้างคือกันเนี่ยพะเนียดคันผู้ใดมักส่งนี่ก็กิ่งกลางมาหา
เออ แม่น
กินกลางมาเดี๋ยวก็สิ
พ่อใหญ่อ้วน
จริงจังมาหาพระยวนล่ะ
เออ เออเดี๋ยวพ่อใหญ่อ้วนจัดการให้บ่ยาก
ติดต่อมาเลยโทรผ่านพญาอ้วนเลย
อืม
ค่ะ
เอายกก็เบิ่งที่ล่ะเจ้าถ้าเจอผู้ใดมักส่งนี่
พะเนียดเอามามามาจ้ะมาตรงนี้บอกมา
มาช่วงนี้ตาพัด
เอามา
โอ้นี่
นี่มาเอาดูแล้วจะพัดบ่ได้เงินใส่มันสิเครียด
นี่ละ เอาได้คือก็ละตาพัดก็เป็นผู้
นี่ครับนี่ครับผู้ใดมักส่งนี่ก็กิ่งกลางมาเด้อกลับมาหาพ่อใหญ่อ้วนนี่ล่ะเดี๋ยวพ่อใหญ่อ้วนสั่งให้บ่ยากคือกัน
นี่ จัดการให้พระยวนจัดการให้
พญาอ้วนประสานงานให้
เออบ่ยากครับบ่ยาก เป็นไดพอ
อยู่ดีสำบาย
อีพอ ต้นตำรับไหมเป็นจังไดครับ
เออวางไหน
อยู่ดีสำบาย
มักอยู่มักลำ
ฮะ
ดี
นี่ไหมสนับสนุนให้แน่ลูกหลาน
เออมักลำอยู่ นุ่ม
เออ
งามบ่
งาม
งาม
อีพอใส่แบบนี้บ่ นี่ครับ
งามแต่หมูป่ากวางอันนี้สิ
ปลากว้างนี่เอาไว้เฮ็ดหยังนี่
ไว้ถ้าเรื่องน้องไม้
อ๋อเลี้ยงนกไม้
เพิ่นสิไป
มันจังบ่
แม่น
ต่อนก
โดดติ
มันจังโดดต่ำมาหัวแต่บ่แตก
อ๋อมันโดดหัวจังบ่แตกอันนี้สำหรับนกไม้ครับนี่
เออ เลี้ยงน้องไม้สำหรับเลี้ยงน้องไม้
เพราะว่าคันโดดแล้วมันสิโดนตะไคร่นี่ครับมันสิโดนแบบนี้
จุกจุกซื่อๆ
มันสิบ่แตกแต่ว่าคันนกเก่าแล้วก็ต้องแบบนี้ครับ
หัวสิบ่แตก
นี่
เนี่ยนกเรื่องแล้ว
โอ้ยงามเหลือหายเว้ย เบิ่งเนี่ย
เห็ดเขียวปือเลย
เบิ่งเนี่ย นี่ครับนกไม้ก็งามครับ ผู้ใดอยากได้นกเก่านกไม้หยังกะนี่เห็นบ่อี
สั่งมาสิ
เนี่ย
พอพัดถือนั่น
ต่อแต่เป็นตาหักตาหักจัง
เออก็เว้านี่แม่อีพอพัดก็ดี
เอาก็เว้าอยู่จังซี่ล่ะเนาะคนกำเว้าบ่อำ
เออ
นี่
เอองามบ่พอ
ผู้ใดมาเห็นบ่มักบ่มี
เออเนี่ยแม่นบ่พอ
นี่ขายง่าย
อืม
ซุ่มนี่เฮ็ดอ่ะ
เออ
บ่ได้
บ่ได้ค้างสต็อก
ข้างสต็อก
มันข้างสต็อกนี่ขายง่ายหรือเฮ็ดบ่ทัน
คันเงินพร้อมนี่เว้ย
เขาสั่งมาหกอันไปหาอันแค่ไหนบอก
เนี่ยครับพี่น้องงามอีหลีบ่แม่นเว้าเล่นเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ครับงามให้ อุ้ยทางนี้แฮงงามคักเด้อเบิ่งทางนี้
หมูรุ่นนี้ยังที่งามคักนี่
นี่งาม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 คักสี
หมูหลุนสีเขียวเนี่ย
แม่น
เขียวงาม นี่แหละครับ
สีเขียวงาม
หมูนี้มันรุ่นน้อยแต่
ก็ขอขอบคุณแล้วกันนี่
หมูสารกล่อง
ทั้งประธานทั้งอีพอทั้งโอ้ยอายุร่วมกันหลายแล้วล่ะร่วมกับพ่อใหญ่อ้วนน้ำกับพ่อแห้งล่ะ
เออ
เที่ยวหนีหมดบ่นี่
แปรพัน
แต่ยุคนี้ก็เป็นยุคโควิดครับผู้เฒ่าเพิ่นก็รักษาเพิ่นก็ดูแลตัวเองครับปิดจมูกปิดหยังให้เรียบร้อย
แปรพัน แห่พัน 7-8 คนนี่ให้อพันเลย
เออก็โอ้ยเนาะ
รักษาเอาเจ้าของก็สิ
งามให้ ก็ขอขอบคุณหลายๆสนอกสนใจจังใดก็กิ่งกลางเข้ามาได้ครับเด้อสนอกสนใจจังใดก็กิ่งกลางเข้ามาหาพ่อใหญ่อ้วน บัดนี้ก็สิมีแต่อันงามๆล่ะบัดนี้ก็ เข้ามาเลยบ่มีคำว่าผิดหวังเพราะว่าเตรียมไว้หลายแห้ง
ขอบคุณครับที่ก้รุณา
โอ ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณอีพอผัดเนาะบ่อยากบอกชื่อดอกอีพอผัดบ้านน้องบอน ก็ขอบคุณหลายๆก็เจอกันไหมครับเจอกันไหมมื้อหน้าเนาะมื้อนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีพอสวัสดี
บ่บอกก็ได้ พ่อใหญ่สุพัฒน์ พ่อใหญ่สุพัฒน์
ครับครับครับ